พามาดูในเรื่องของการสมัคร AIAPay นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นการวิธีการสมัครในเรื่องของการรับเงินนะคะ ที่ทาง AIA นะคะจะมีการจ่ายเงินผ่านธนาคารให้เราโดยอัตโนมัตินะคะ อันนี้ก็จะลดความยุ่งยากในเรื่องของการที่เช็คอาจจะสูญหายนะคะ เกิดความล่าช้า ซึ่งวิธีการสมัครตัวนี้ก็ง่ายมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้ง คิว อาร์ Code ไว้ให้พวกเรานะคะ ด้านท้ายคลิปนะคะ ยังไงก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ลง AIAPay ได้เลยนะคะ มาดูวิธีการกันค่ะสำหรับการรับเงินผลประโยชน์ผ่านธนาคารนะคะ หรือบัญชีธนาคารของเรานะ ขั้นตอนง่ายๆเลยค่ะ เราต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาก่อนนะคะ แล้วเราก็สมัครค่ะ สมัครเข้าระบบด้วย เอ เอ ไอ ดี นะคะ เลือกไปที่กรมธรรม์นะคะ เรามีกี่กรมธรรม์ระบบจะขึ้นมาทั้งหมดเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เลือกเล่มกรมธรรม์สักเล่มหนึ่งที่เราต้องการนะคะ คลิกเลือกไปค่ะ หลังจากนั้นก็จะขึ้นมาหน้าตาประมาณนี้นะคะ คลิกไปที่คำว่าบริการอื่นๆนะคะ หลังจากนั้นเมื่อคลิกเข้าไปแล้วค่ะ เราก็จะพบกับคำว่าขอรับผลประโยชน์ผ่านบัญชีธนาคารนะคะ เมื่อเจอคำนี้แล้วก็กดปุ่มได้เลยค่ะ เขาก็จะให้เราอ่านเงื่อนไขต่างๆนะคะ เราก็กดยอมรับนะคะ ตรงนี้เนาะ กดยอมรับให้เรียบร้อยนะคะ ถือว่าเป็นการยอมรับนะคะ จากนั้นก็มาดูสถานะถัดไปเนาะ ก็จะเป็นเรื่องของการกดปุ่มค่ะ เราก็จะสามารถสมัครด้วยบัญชีพร้อมเพย์นะคะ ซึ่งต้องเป็นพร้อมเพย์ในเรื่องของบัตรประชาชนเท่านั้นนะ เพราะว่าจะได้ตรวจสอบในเรื่องของความถูกต้องให้ตรงกับเลขที่บัตรประชาชนของเราจะได้ไม่ผิดพลาดนะคะ หรือเราจะเลือกในเรื่องของบัญชีธนาคารก็ได้ค่ะ เราก็จำเป็นจะต้องกรอกในเรื่องของเลขที่บัญชีให้ถูกต้องนะคะ ก่อนที่จะกดถัดไปค่ะนะคะ เลือกช่องทางการรับชำระนะคะ ว่าจะเอาแบบไหนเนาะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เลือกกรมธรรม์ค่ะ กรมธรรม์นี้เราก็สามารถที่จะเลือกอ่าให้เอฟเฟกต์กับทุกๆเล่มกรมธรรม์ที่เรามีการ รอรับเรื่องของการเคลมได้นะคะ ถ้าไม่ถูกต้องก็กลับเข้าไปแก้ไขได้ค่ะ หลังจากที่ตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบจะมีการส่ง โอ ที พี เพื่อ confirm ความถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็แค่กรอก โอ ที พี ลงไปค่ะ เพราะว่าเขายืนยันมาแล้วเนาะ จะได้รู้ว่าอันนี้คือตัวจริงนะคะ จะเป็นการรับ โอ ที พี นะคะ ผ่านไปที่เบอร์เบอร์ของเรานะคะ หรือจะเป็นทางอีเมลก็ได้ ก็ถือว่าเป็นการจบในเรื่องของการสมัคร AIAPay ค่ะ เพียงแค่นี้ค่ะ เวลาที่เรามีเคลมใดๆก็แล้วแต่นะคะ ก็ทางบริษัทก็จะโอนเงินเข้าบัญชีที่เราผูกไว้อย่างเรียบร้อยเลย แบบนี้ก็ถือว่าง่ายและก็สะดวกมากๆเลยนะคะ ใครที่ยังไม่สมัครนะคะ สามารถสมัครได้เลยค่ะ วิธีการสมัครอย่างที่เล่าให้ฟังไปแล้วนะคะ ไม่ยากนะคะ เราจะทิ้ง คิว อาร์ Code ไว้ให้นะคะ ทุกท่านสามารถสแกนแล้วก็สมัครกันได้เลยนะคะ เป็นประโยชน์กับพวกเราทุกๆคนค่ะ ฝากไว้นะคะ ประกันทำแล้วต้องเคลมได้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ